โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Orthoxia กันนั่นเองฮะก็สำหรับคลิปวันนี้เนาะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของทาง map Orthoxia เนาะเพราะว่าทาง map เขาเนี่ยก็ได้มีอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์มากๆที่ได้ทำการบอกกล่าวถึงไอ้เจ้า map นี้นะคะว่ามันมีอัปเดตนั่นเอง เราก็เพิ่งมารู้นะคะว่าทาง map เขาเนี่ยมันมีอัปเดตเนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูกันเลยว่าไอ้เจ้า map Orthoxia เนี่ยมันมีอัปเดตอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะคุณผู้ชมโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord นะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้ทาง Discord อยู่ด้วยกันถึง 2 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ที่ได้ทำการทิ้งไว้ที่description นี้นะคะสำหรับในส่วนของลิงก์ Discord เนาะ แล้วก็อีกในส่วนของช่องทางหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ชุมชน YouTube นะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเรานะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปตอบแชทเข้าไปได้ยังไงต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองกดเข้าไปดูกันเลยนะคะว่ามันได้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างนั่นเองฮะ โอเค ไม่ได้เข้ามาเล่นก็เกือบจะเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นว่ามันมีอัปเดตค่อนข้างจะเยอะมหาศาลมากๆอีกด้วย โอเค แล้วทำไมผมเรามันเปลี่ยนสีอย่างนี้ล่ะคุณผู้ชม <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นบอสนะคะคุณผู้ชมก็คือไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากเหมือนกันอาจจะลืมระบบอะไรไปแล้วต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลอัปเดตของทางฝั่งคอมเมนต์นะคะ ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ในส่วนของอัปเดตเนี่ยเหมือนจะมีในส่วนของระบบเครื่องร่อนมานะคะคุณผู้ชมซึ่งสามารถเวลาเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมีปุ่ม glider หรือว่าตัว X เพิ่มเข้ามานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการกดใช้งานให้ดูนะคะ กระโดดสักเล็กน้อยแล้วก็กดใช้งานตัว X นะคะก็กระโดดแล้วก็ W แล้วก็ X เอาไว้นะคะคุณผู้ชมมันจะเป็นการใช้เครื่องร่อนนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบใหม่เนาะถัดมาจะมีในส่วนของการที่ map เนี่ยโดน revamp ไปนะคะ มีในส่วนของ orb น่าจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า มีในส่วนของตรงวอยเนี่ยเหมือนจะมีบอสใหม่หรือว่ามอนใหม่นะคะ มีบอสใหม่ มีของใหม่แล้วก็เหมือนจะมีที่จุดซื้อขายของไอ้เจ้าของที่เป็นแบบ SB อันนี้คือค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย Void Soul หาได้จากการฆ่าบอสนะคะคุณผู้ชมซึ่งยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็ตอนนี้คือเรายังไม่มี Void Soul ด้วยเนาะอาจจะต้องไปทำการโจมตีสักที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวขอทำการลองสำรวจกันก่อนสิคะว่า ระบบเนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้างลืมไปแล้วนะคะ ในส่วนของ Fast Travel Warrior Village Terra Village ทำไมตรงนี้มันไม่คุ้นเลยแฮะ ขอลองไปดูสิคะว่ามันเป็นจุดไหนอะไรยังไงนะคะ โอเค เฮ้ย อันนี้จะเป็นจุดใหม่นะคะคุณผู้ชมใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีฟ้าๆนี้อีกด้วยนะ โอเค น่าจะเป็นจุดที่เอาไว้ร่อนแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวขอทำการลองดูก่อนสิคะว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้าง อันนี้จะเป็น Glider นะคะ Interact เหมือนจะเป็นในส่วนของรูปแบบ skin ของ Glider หรือเปล่า แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องใส่หีบของเรานะคะ shop สำหรับ T2 นะคะ Aura อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นสถานที่ใหม่นะคะ set spawn ได้จากตรงนี้เลย โอเค ไหนดูซิว่ามีตรงจุดไหนอีก กดตัว Q เป็นการ dash เนาะ โอเค เอ้ย อันนี้มีกบด้วยแฮะ คุยได้ไหม ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำการลองพัดมาดูตรงนี้กันก่อน Northern Tower มีอะไรไหมเอ่ย ก็น่าจะเป็นตรงรูปแบบของเดิมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอพาไปดูในส่วนของไอ้เจ้าตัว Boss Void ใหม่ก่อน เห็นว่ามันมีในส่วนของ monster หน้าตาแบบใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไง โอ้โห เปลี่ยนใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ ว้าวว้าวว้าวอุกกาบาตตกลงมาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนี้ ไม่มั่นใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคือเราต้องไปทางไหนเลยเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ได้เล่นนานมากนะคะ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้สิ อ๋อ อันนี้จะเป็นคนจริงๆนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขอทำการลองใช้ไอ้เจ้าเครื่องร่อนดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ Skill X ชึบ Skill X นี่ลอยไปจริงๆด้วยฮะ นี่ฮะ ใช้เครื่องร่อน โอเค แล้วก็ตรงนี้จะมีโซน Open Sky นะคะ ไหนดูสิ มีตรงจุดไหนอีก Northern Tower ตรงไหนแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะนะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีเครื่องร่อนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทำการมาล่อนตรงนี้ก่อน ชื้อเพิ่มความสูงหน่อย โอ้โหโหโห เฮ้ย อ๋อ ไอ้เจ้าบอส T4 เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แทนนะคะคุณผู้ชมใช่ไหมบอส T4 หรือ T3 น่าจะไม่ได้ ไอ้เจ้าตัวคาราไจแอนตรงนี้นะคะคุณผู้ชม โอเค ก็ตีมันไปนะคะ ใช้ skill ก็กดตัว F เหมือนเดิมเนาะ นี่แน่ โอเค ก็อาจประมาณนี้ฮะ แต่เราจะทำการ โอ้โห จะตายละ เราไปทำการสำรวจที่อื่นกันดีกว่าฮะ ใช้เครื่องร่อนไปด้วย ไปกันที่อื่นฮะ ไปค่อยๆ อันนี้ไปนะคะคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่ามันมีพื้นที่ไหนที่ทำการ add เพิ่มเติมเข้ามาบ้างเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นเกาะน้ำแข็งนะคะ อ๋อ มันจะเปลี่ยนจากโซนที่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ย เหมือนจะต้องใช้เครื่องร่อนช่วยแทนนะคะใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นเกาะน้ำแข็งเนาะ หรือว่าออกรามวิลเลจนั่นเองจำชื่อได้อยู่นะคะ โอเค ไหนดูซิ เอ๊ะข้างล่างนี้มันมีอะไรอะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูกันก่อนนะคะ โอเค เอ้ย อันนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่นะ ใช้เครื่องร่อนในการช่วยเนาะ ให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้นนั่นเอง นี่ไงหมู่บ้านใช่หรือเปล่าเอ่ย น่าจะใช่นะคะ เมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบๆแฮะ เหมือนหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเนาะ แล้วก็สถานที่ทุกอย่างเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเกือบหมดเลยฮะ ส่วนตรงนี้คืออะไรเอ่ย กินน้ำยา potion ก่อนอะชึบ ตรงนี้นะคะเป็น เฮ้ย คืออะไรอะ To a shrine นะคะ เฮ้ย เหมือนตัวเราจะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะ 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 เราต้องไปเอาไอชุดนี้ออก เหมือนเราจะทำการกดไอ้เจ้าตัวเครื่องนั้น แล้วมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรามี devotion ability เข้ามานะคะ กดตัว C เป็นเหมือนพลังนะคะคุณผู้ชม โอ้ โอเค น่าจะเป็นระบบใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องทำการชึบ แล้วก็กระโดด แล้วก็ X นะฮะ โอเค เมื่อกี้เราเห็นหมู่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะลองไปทำการเปลี่ยน skin ดูนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูซิชึบ มาค่อยๆ แล้วกัน โอเค ไหนดูซิมันมีอันนี้หรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย จะถอดชุดไอ้เจ้าตัวอันนี้ออกอะคะ Cosmetic Aura Glider แถวนี้ไม่มีหรอ หรือไม่ก็ต้องกลับไปที่สถานที่เดิมนะคะ โอเค Fast Travel นี่ไง ขอทำการเราเอาชุดออกก่อนซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ นอน โอเค เหมือน ตัวเรามันจะใส่ชุดอย่างนี้อะคุณผู้ชม ถ้าเอาชุดเกราะออกมันจะเป็นอะไรไหมฮะ เดี๋ยวนะ ขอทำการกดตัว T แล้วก็กดในส่วนของ Gemstone Armor ออกก่อนเนาะ อ๋อ เหมือนลำตัวเราจะเป็นอย่างนี้เลย โอเค ไม่เกี่ยวกับชุดเกราะนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมเข้าใจแล้ว แต่ไม่มั่นใจนะว่าเห็นบางคนเนี่ยมันมีชุดเกราะที่เป็นแบบสีส้มและมีปีก อันนั้นนะคือต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่าค่อนข้างที่จะแบบสวยงามมากๆ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปยังสถานที่อื่นกันก่อนแล้วกันเนาะ ขอทำการ reset นะคะ ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกคือเราเข้ามาในครั้งแรกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนไอ้เจ้าตรงประตูที่เราเคยพาทุกคนไปสำรวจน่ะ มันเหมือนจะมีอัปเดตเกิดขึ้นนั่นเองฮะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทะลุไปได้ แล้วคือผมเราก็เปลี่ยนสีตลอดเวลาอย่างนี้เหรอฮะ ไม่มั่นใจนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมายังตรงนี้นะ ตอนแรกคือมันล็อกนะคะ ตรงนี้คุณผู้ชม แต่ตอนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยสามารถเข้ามายังตรงโซนนี้ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งในโซนนี้เนี่ยเหมือนจะมีไอ้เจ้าพวกมอนด้วยนะคะ ข้างในนี้เนี่ยมันออกแนวแบบเขาวงกตอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ลองดูซิ แถวนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย อาชึบ ใช้คิวนะคะ อันนี้ไม่มีทางตันเนาะ อันนี้ก็ทางไปต่อ ไหนดูซิว่ามันจะทะลุไปไหนนะคะ เฮ้ย เจอแล้ว อะไรอะแวบๆ โอ้โห มอนนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว เราโดนอะไรอะ หนีก่อนละ หนีก่อนละ เดี๋ยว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 โอ้โห คุณผู้ชม มอนพวกนี้นี่มันเฮืออย่างโหดเลย มันจะให้อะไรเราไหมอะคุณผู้ชม อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมีบางคนที่มีพวกชุดที่เป็นแบบสีดำๆออกส้มๆอะเออ อันนี้คือแบบน่าสนใจมาก เดี๋ยวขอทำการพาทุกคนไปลองตีเจ้าบอสตัวนี้ดูนะคะว่ามันยังโหดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ต้องกด ready ตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อเป็นการเริ่มการแข่งไอ้เจ้าตัวบอส tier 5นะ โอ้โหแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้เล่นนานและฝึกจู๊กสักหน่อย เดี๋ยวนะชึบต้องใช้ค่า mana แบบดีๆด้วย มันจะใช้ค่า mana คือเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ โอเค มานี่ดิ skill แอปไปหน่อยสัก นี่ไง เอออื้อหือดุดันจะจัดฮะจังหวะนี้ ไม่มั่นใจนะคะว่ามันมีชุดเกราะแบบ tier 5หรือยัง ซึ่งตอนนั้นนะคือเราก็ยังไม่มีนะคะ โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห คุณผู้ชม เราจะตาย ซดน้ำก่อน potion ไปก่อนฮะ โอเค เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย เจ้าบอส tier 5อาชื้อไปหน่อยเป็นไง ฟันไปหนึ่งทีหนีก่อนฮะ โอเค ดูซิว่ามันจะตามใคร เทคนิคก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ไปทางนู้นฮะ โอเค ไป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 วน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 นะฮะ ชื้อไปหลบก่อน หลบ skill ฮะคุณผู้ชม โอเค ค่อยๆนะคะ อือหือ พวกอะไรเนี่ยพลังคือเยอะมากๆนะคะ ค่อนข้างจะดูไม่ออกเลย อยู่นี่นี่เอง ชืบไม่มั่นใจนะคะว่า Titan Cleaver เนี่ยยังโหดอยู่หรือเปล่านะ โอเค อ่ะ ไปหนีก่อนหนีก่อน มันจะจูตามคนนู้นนะคะ ไปแล้วอ่ะชึบ โอเค อ่ะจูมานี่จูมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค จูก่อนฮะ โอเค เดินวนทำไมมันวนกลับมาแถวๆนี้ล่ะ โอเค เหมือนคนจะรอดเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ ถ้าเป็นสมัยตอนนู้นน่ะคือน่าจะรอดค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราทำการหนีออกมาก่อนดีกว่าฮะ ปล่อยแค่ skill พอเนาะอ่ะชึบนั่นไง ปล่อย skill หาใครเอ่ย หาคนนู้นนะคะไหนดูซิมันไปหาใครคนนู้นเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะตัดข้ามมาฝั่งนี้นั่นเองสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการกำจัดไอ้เจ้าบอส tier 5เนี่ยเคยสอนไปแล้วนะคะคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะหลบง่ายนะคะ ถ้าเริ่มจับทางมันได้อะนะ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวขอทำการใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการฆ่าไอ้เจ้าบอส tier 5นะคะ โอเค ทุกคนกำจัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Store item are you hiding cancel ละกัน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะปะก็กำจัดเรียบร้อยก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าวิธีการได้ชุดเกราะแบบนั้นเนี่ยมันหาจากไหนอะไรยังไงยังไงอะนะคะ โอเค ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอลองดูซิ ได้มาเป็นไอ้เจ้าตัว item อันนี้อีกแล้วนะคะ น้ำยา โอเคก็ไม่น่าจะได้กินมั้งฮะ กดตัว H โอเค แล้วก็ขายเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราขอทำการลองดูค่า stat หน่อยสิคะว่ามีอะไรอัพค่าเพิ่มมาบ้างหรือเปล่า ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะคะคุณผู้ชมที่เป็นแบบค่า stat อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนพวกชุดเกราะอะไรอะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วก็เป็นคล้ายๆกับแท่นเทพีที่เราทำการลองใช้งานครั้งแรกเนี่ยที่เราจะได้ไอ้เจ้า skill นี้มาเนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่ามันยังมีอีกหรือเปล่าโอเคนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอทำการก่อนจบคลิปเนี่ยพาไปสำรวจในส่วนของเกาะเริ่มต้นกันดูสิคะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากๆในส่วนของเกาะพวกนี้เนี่ยคือเหมือนจะแบบเปลี่ยนแปลงไปก็คือเกือบจะหมดเลยนะคะ ส่วนเกาะเริ่มต้นเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเนาะโอเค ไหนดูซิว่าตรงนี้เนี่ยมีแท่นเทพีวาร์ปด้วยหรือเปล่า เหมือนจะมีทุกที่เลยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่เฉพาะเกาะที่แบบอยู่ไกลๆเท่านั้นนะคะยังมีเกาะตรงนี้อีกด้วยนะกด skill X ใช้งานอาชืบ ค่อนข้างที่จะชอบนะคะในส่วนของการบินอะไรเงี้ยค่อนข้างจะดูแบบสบายๆชิลๆดีนะโอเคอันนี้ก็คอร่ากับตาลบอสก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะโอเค ชืบ โอเคฮะไหนดูซิตรงนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไปหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เล่นมาเกือบจะเดือนแล้วนะไอ้เจ้า map Orthoxia เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันค่ะขอจบคลิปไว้ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันเนาะใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆอีกเกี่ยวกับในส่วนของ map Orthoxia เนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม